สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับ ประจำค่ำคืนวันศุกร์นะครับ ก็มาลุ้นกันรอบสุดท้ายนะครับ สำหรับรัสเซียรัสเซียสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรผมขอดูแป๊บนะครับ วันจันทร์เจาะ วันอังคารไม่มา เมื่อวานก็ไม่มานะครับสามรอบที่ผ่านมาเพิ่งมาไปรอบเดียวครับลุ้นกันรอบ รอบสี่ส่งท้ายว่าจะเป็นเช่นไรแล้วกันครับ สำหรับรัสเซียเปิดที่บวกครับหนึ่ง สอง สาม ห้า สี่ครับ เรียงตรงพี่น้องบนล่าง ใครชอบเล่นเบิ้ลลองพิจารณาดูครับสามวันที่ผ่านมาหกมาทุกวันนะครับ เนาะแต่วันนี้จากตัวเปิดเด่นสุดที่ผมจับได้ คือสามครับวิ่งบนรุ่นล่างสามครับ ท่านใดชอบแนวของผมแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับมีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับจับที่บวกนะครับถ้าลงลบก็ตัวใครตัวมันนะครับ สามคู่ที่ชอบก็จะมีหนึ่ง สาม สี่ สี่ครับ ให้สังเกตดูครับผมจะเน้นไปที่เบิ้ลนะครับเพราะว่าผมว่าโอกาสเบิ้ลสูงเป็นไปได้สูงนะครับใครชอบเล่นเบิ้ลก็ทุกครั้งติดตองไว้ด้วยนะครับ สาม สาม หก สี่ สาม สี่ หก ห้า มัดหกเข้าไปครับ ก็สามตัวที่ได้นะครับหก หนึ่ง สาม หก หก สาม หก สาม สาม หก สาม สี่ หก หก สี่ หก สี่ สี่ หก หก ห้า หก ห้า ห้า นะครับรัสเซียได้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับ